สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนไขข้อข้องใจ รัฐกู้เงินมาเยียวยาประชาชนต้องรับหนี้ไหม ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับในวันนี้ผมมีข่าวว่าเงินที่ท่านได้รับนะครับหรือเงินที่รัฐบาลกู้มาแจกพวกท่านนะครับมีปัญหาว่าประชาชนทุกคนนะครับไม่ว่าจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับจะต้องรับผิดชอบหนี้ก้อนนี้ไหมนะครับข้อมูลมาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับไขข้อข้องใจพระราชกำหนดกู้เงิน1ล้านล้านกู้แล้วไปไหนประชาชนต้องรับหนี้ด้วยไหมเปิดรายละเอียดพระราชกำหนดกู้เงิน1ล้านล้านของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ กู้ไปทำอะไรบ้างแล้วหนี้สาธารณะที่กลายเป็นภาระของประชาชนจริงหรือไม่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 27 พฤษภาคม 2563 มีการพิจารณาวาระ เรื่องสำคัญของพระราชกำหนดเยียวยาผลกระทบจากโควิด -19 ทั้งหมด 3 ฉบับวงเงิน 1.9 ล้านล้านบาทประกอบไปด้วยพระราชกำหนด 3 ฉบับได้แก่ 1. พระราชกำหนดกู้เงินเพื่อการเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจ วงเงิน 1 ล้านล้านบาท 2. พระราชกำหนดให้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทยออกซอฟท์โลนเพื่อดูแลภาคธุรกิจโดยเฉพาะ SMEs วงเงิน 5 แสนล้านบาท 3. พระราชกำหนดดูแลเสถียรภาพภาคการเงินวงเงิน 4 แสนล้านบาทกรุงเทพธุรกิจพาไปไขข้อข้องใจกรณีพระราชกำหนดกู้เงินวงเงิน 1 ล้านล้านบาท ที่รัฐบาลจะกู้ยืมจากหลายเครื่องมือทางการเงิน ซึ่งหลายคนแสดงความกังวลว่าเงินกู้เหล่านี้จะกลายเป็นภาระที่หนักอึ้งของประชาชนในระยะยาว หลังจากการช่วยเหลือเยียวยาจบลง เพราะการกู้เงินของรัฐบาลคือการกู้เงินของประเทศ ที่จะเป็นหนี้สาธารณะ ซึ่งเท่ากับว่าเป็นหนี้ของทุกคนในชาติ รัฐกู้เงิน1ล้านล้านบาทมาจากไหน รัฐบาลมีเครื่องมือในการกู้เงินทั้งเครื่องมือระยะยาวเช่น การขายพันธบัตรตั้งแต่อายุ 5 ถึง 50 ปีให้นักลงทุนสถาบันการขายพันธบัตรออมทรัพย์ให้ประชาชนการกู้จากองค์การระหว่างประเทศหรือสถาบันการเงินระหว่างประเทศและเครื่องมือระยะสั้นเช่นการออกตั๋วเงินคลังการกู้เงินผ่านสถาบันการเงินในรูป PN หรือเทอมโลนซึ่งภายใต้พรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทนี้ก็จะกระจายการกู้เงินไม่ให้กระจุกตัวอยู่ในเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่ง เป็นการเฉพาะหนี้สาธารณะเกี่ยวกับประชาชนอย่างไร สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะให้ความหมายของหนี้สาธารณะหมายถึง การกู้ยืมเงินของรัฐบาล เมื่อรัฐบาลมีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย จึงจำเป็นต้องกู้เงินมาใช้จ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลของประเทศกำลังพัฒนา แต่เดิมเรามักมีความรู้สึกเกี่ยวกับการก่อหนี้ยืมสิน ไปในทางที่ไม่ดี ครัวเรือนใดมีหนี้สินล้นพ้นตัว แสดงว่าฐานะการเงินไม่ดี สังคมอาจไม่ยอมรับนับถือ ประเทศใดมีหนี้สินอยู่มาก แสดงว่าฐานะทางเศรษฐกิจไม่มั่นคง และอาจจะล้มละลายได้ ปัจจุบันแนวความคิดเหล่านี้เริ่มเปลี่ยนไป ผู้ที่ดำเนินธุรกิจเพียงเท่าที่มีทุน ธุรกิจอาจไม่เจริญก้าวหน้า แต่ถ้ากู้เงินธนาคารมาลงทุน ขยายกิจการตามโครงการอย่างรอบคอบแล้ว กิจการก็อาจจะเจริญก้าวหน้า จนสามารถชำระหนี้คืนและขยายกิจการให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ประเทศชาติก็ทำนองเดียวกัน รัฐบาลอาจมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเงิน เพื่อพัฒนาประเทศ ลงทุนสร้างถนนหนทาง ไฟฟ้า ประปา และพลังงานต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนขยายการลงทุนในกิจการต่างๆ ทำให้ประชาชนมีงานทำ มีรายได้สูงขึ้น เมื่อรายได้ประชาชาติเพิ่มสูงขึ้น รัฐบาลจะสามารถเก็บภาษีเงินได้จากประชาชนเพิ่มขึ้น เพื่อชำระหนี้คืน รัฐบาลของประเทศต่างๆ ทั้งที่พัฒนาแล้ว และกำลังพัฒนา ต่างก็มีหนี้สาธารณะอยู่เป็นจำนวนไม่น้อย หนี้สาธารณะนี้เราจะมองได้ทั้งสองด้าน คือเมื่อรัฐบาลยืมเงินเข้ามาก็จัดเป็นรายรับของรัฐบาลทางหนึ่ง และเมื่อหนี้ถึงกำหนดชำระ รัฐบาลก็ต้องตั้งเป็นงบประมาณรายจ่ายเพื่อชำระหนี้การก่อหนี้สาธารณะของรัฐบาล จึงมีผลต่อเศรษฐกิจส่วนรวมของประเทศ สถานะหนี้สาธารณะของรัฐบาลจะเป็นอย่างไรหลังกู้เงิน 1 ล้านล้าน สถานะหนี้สาธารณะคงค้างณวันที่ 31 มีนาคม 2563 ของประเทศไทย มีจำนวน 7,18,731.44 ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ 41.28 ของ GDP โดยแบ่งเป็นหนี้รัฐบาล 5,807,898.90 ล้านบาท หนี้รัฐวิสาหกิจ 887,573.08 ล้านบาท หนี้รัฐวิสาหกิจที่ทำธุรกิจในภาคการเงิน วงเล็บรัฐบาลค้ำประกัน 231.04 ล้านบาท และหนี้หน่วยงานของรัฐ 8,028.42 ล้านบาท หากถามว่าเมื่อกู้ครบ 1 ล้านล้านบาทแล้ว สภาวะหนี้ของรัฐบาลจะเป็นอย่างไรต่อไป แพทริเซีย มงคลวานิช ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ วงเล็บสบน.ได้ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เกี่ยวกับพ.ร.ก.กู้เงินของรัฐบาลในครั้งนี้ว่า จากการประมาณการ หากต้องกู้เงินครบ 1 ล้านล้านบาท ภายใน 30 กันยายน 2564 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่จะสามารถกู้ได้ตามพระราชกำหนดฉบับนี้ คาดว่าหนี้สาธารณะของไทยณ 30 กันยายน 2564 จะอยู่ที่ 57.96% ของ GDP ซึ่งยังอยู่ในกรอบวินัยทางการเงินการคลัง ที่ประกาศกำหนด Debt GDP ตรงนี้ไม่ทราบว่าจะอ่านว่าอะไรนะครับ ไว้ที่ 60% อย่างไรก็ดี Debt GDP ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ที่ระดับ 60% นี้เป็นระดับหนี้พึงมีในสภาวะการเศรษฐกิจที่ปกติ แต่ในสภาวะการที่ไม่ปกติ หากมีความจำเป็นต้องมีเงินเพื่อดูแลประชาชน และเศรษฐกิจเพื่อให้เดินต่อไปได้ และสามารถกลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว และอาจทำให้หนี้สาธารณะเกินระดับ 60% ไปบ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องที่โลกจะถล่มประเทศจะทลาย ซึ่งเมื่อเศรษฐกิจกลับมาเจริญเติบโต สัดส่วนดังกล่าวก็จะกลับมาอยู่ในภาวะปกติ สมัยวิกฤตต้มยำกุ้งเป็นช่วงที่หนี้สาธารณะสูงที่สุดคือ 59.9% และเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น ประกอบกับการมีวินัยในเรื่องหนี้ที่ดีทำให้ในปัจจุบันหนี้สาธารณะอยู่ในระดับเพียง 41.4% ของ GDP 1 ล้านล้านบาทเมื่อไหร่จะใช้หมด อายุเฉลี่ยของหนี้สาธารณะในปัจจุบันอยู่ที่ 10 ปีกว่าๆ โดยหนี้ที่อายุยาวที่สุดคืออายุ 50 ปี ทั้งนี้ในการชำระหนี้รัฐบาลได้ตั้งงบประมาณเพื่อชำระหนี้ไว้ในงบประมาณทุกปี ซึ่งจากการศึกษาพบว่าอัตราการชำระหนี้ที่เหมาะสมในแต่ละปีควรจะจัดสรรงบประมาณไม่ต่ำกว่า 3% ของงบประมาณทั้งหมด เพื่อใช้ในการชำระเงินต้น ดังนั้นการจะตอบว่าประเทศไทยจะชำระหนี้ก้อนนี้หมดเมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย คงไม่สามารถตอบเป็นจำนวนปีที่ชัดเจนได้ อย่างไรก็ดี หากเศรษฐกิจดีประเทศไทยจัดเก็บรายได้ได้มากขึ้น และได้รับการจัดสรรงบชำระหนี้อย่างเหมาะสม จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยทำให้ชำระหนี้ก้อนนี้ให้หมดได้เร็วขึ้น การที่อายุเฉลี่ยของหนี้สาธารณะอยู่ที่ 10-50 ปี กลายเป็นจุดที่ฝ่ายค้านหยิบยกมาตั้งข้อสังเกตโดยนาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ สส.กรุงเทพมหานครและเลขาธิการพรรคเพื่อไทยอภิปรายในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาพระราชกำหนดกู้เงินจำนวน3ฉบับว่าอาจกลายเป็นพระราชกำหนดเราจะเป็นหนี้ด้วยกัน 2020 ซึ่งหมายความว่าหนี้เหล่านี้คือหนี้ของประชาชนในระยะยาว เนื่องจากจะมีการนำภาษีของประชาชนในประเทศไปใช้ในการชำระหนี้ส่วนหนึ่งตามข้อมูลที่ปรากฏในข้อมูลจากสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะว่ารัฐบาลจะสามารถเก็บภาษีเงินได้จากประชาชนเพิ่มขึ้น เพื่อชำระหนี้คืนได้ อย่างไรก็ดีขึ้นอยู่กับการบริการจัดการการเงินของรัฐบาลในปัจจุบันและอนาคต ที่ต้องติดตามว่าจะมีทิศทางอย่างไรต่อไปสรุปแล้วนะครับก็คือถามว่าประชาชนคนไทยเป็นหนี้ไหมนะครับฟันธงนะครับว่าเป็นหนี้แน่นอนใครตั้งท้องอยู่นะครับคลอดลูกออกมาปุ๊บลูกของท่านจะเป็นหนี้ 100,000 บาททันทีนะครับณเวลานี้เพราะฉะนั้นนะครับรับเงินเยียวยามาสุดท้ายถึงเวลาก็ต้องใช้หนี้เขากลับนะครับ แต่สำหรับการใช้หนี้คืนของประชาชนก็อยู่ที่ว่าท่านหาเงินได้มากเท่าไหร่ท่านก็ต้องเสียภาษีกลับคืนให้กับรัฐบาลเพื่อให้นำเงินไปใช้หนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนจนได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลไปนะครับ ท่านก็อาจจะไม่ต้องเป็นคนใช้หนี้นะครับ คนใช้หนี้ก็คือคนรวยคนมั่งมีนะครับที่ทำธุรกิจคนจนก็ไปเป็นลูกค้าของคนรวยอีกทีหนึ่งพอคนรวยมีเงินมีกำไรก็ไปจ่ายภาษีให้รัฐบาลเป็นระบบวนไปแบบนี้นะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผมทนายIT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ